สวัสดีครับ ผมได Panda Planner ครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาต่อกันที่บุคลิกลักษณะแบบ Logician หรือนักตรรกะนะครับ สำหรับคนที่ได้ทำตัวอักษรย่อเป็น INTP นะครับของ Myers-Briggs Type Indicator Test หรือ MBTI นะครับ ซึ่งหากใครที่ยังไม่ได้ทำ test นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description ของคลิปนี้ครับ ตัวอักษรย่อแต่ละตัวของ INTP นะครับ ตัวแรก introvert นะครับ ตัว I ก็จะเป็นคนที่มีความคิดความรู้สึกจากข้างในนะครับ แล้วก็ชอบที่จะอยู่คนเดียวนะครับ หรือในสภาวะที่สงบเงียบไม่ชอบฝูงชนมากสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนถัดมาตัว N นะครับ intuitive ก็คือจะเป็นคนที่มองเห็นภาพรวมมีจินตนาการนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีวิสัยทัศน์นะครับ ส่วนถัดมาตัว T ครับ thinking ก็จะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจที่มักจะใช้ข้อมูลนะครับในการคิดวิเคราะห์ แล้วก็คิดเป็นเชิงตรรกะนะครับ มากกว่าการใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจ ส่วนตัวสุดท้ายตัว P ครับ perceiving ก็จะเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นและเปิดกว้างต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ ชอบอะไรที่ไม่ได้มีแบบแผน ไม่ได้มีแผนการอย่างเข้มงวดนะครับ แล้วก็มักจะปรับตัวตามสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ ซึ่งส่วนผสมของ INTP นะครับทำให้นักตรรกะเนี่ยมี main character ตามนี้นะครับ อันแรกก็จะเป็นคนที่ชอบเรื่องที่ยากๆ มีความซับซ้อนนะครับ ชอบแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ชอบมีการหาไอเดียใหม่ๆ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่อย่างเสมอนะครับ ซึ่ง character ของเขาก็จะเป็นคนที่ชอบตั้งคำถามนะครับ ในทุกๆเรื่องที่เขาประสบพบเจอนะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเขาก็พยายามหาคำตอบกับสิ่งเหล่านั้นด้วย จนกว่าเขาจะหาคำตอบได้ เขาก็จะไม่หยุดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นคนที่ต้องการอิสรภาพในการตัดสินใจนะครับ ไม่ชอบการที่มีกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับมาบีบบังคับเขานะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่ตัดสินใจเรื่องต่างๆเนี่ยอย่างมีเหตุมีผลนะครับ มีตรรกะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดมากในเรื่องต่างๆ จนบางครั้งเนี่ยคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่เห็นว่าจุดต่างๆเนี่ยเป็นจุดผิดพลาด แต่เขามักจะมองเห็น ส่วนข้อสังเกตนะครับสำหรับ INTP นักตรรกะเนี่ยก็มักจะพบปัญหาในการจัดการกับงานอะไรที่มันเป็นรูทีนที่เขาต้องทำ คือเขาจะไม่ชอบอะไรที่เป็นกฎเกณฑ์ ซึ่งบางทีเนี่ยงานที่เป็นรูทีนหรือว่าสิ่งที่เป็นรูทีนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราควรจะทำอยู่บ้างนะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งคือมักจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวนะครับ แล้วก็ สนใจแต่ความคิดของตัวเอง ซึ่งจริงๆในเชิงลึกของ นักตรรกะเนี่ยครับ จริงๆถ้าเรามองเนี่ยจากข้างนอกเข้าไปจะเห็นว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบช่วยเหลือใคร หรือว่าไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับ ถ้าเขาเนี่ยอยากจะ คุยนะครับ เขาก็จะคุยไม่หยุด ซึ่งคนที่เขาอยากคุยด้วยก็คือคนที่มีความคิดคล้ายๆกับเขานะครับ เขาก็จะชอบที่จะแลกเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆ สิ่งต่างๆเนี่ยกับคนที่เป็น ไทป์ใกล้ๆกับเขานะครับ อีกอย่างก็คือการที่เรามองว่าเขาไม่เป็นคนช่วยเหลือคนอื่นจริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ยอยากช่วยนะครับ จิตใจเขาก็จะเป็นคนเหมือนคนทั่วไปอะครับที่ จะมีความโอบอ้อมนะครับ แล้วก็ต้องการช่วยเหลือผู้อื่น แต่ว่าเขาเองเนี่ยจะคิดสับสน ว่าจะเอาวิธีไหนในการช่วย ซึ่งเขาพยายามที่จะหาวิธีที่เขามีเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันวิธีเนี่ยมาสักเรื่องนึง ซึ่งเขาก็จะสับสนในตัวเองนะครับว่าจะเลือกเรื่องไหนดี จนสุดท้ายเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าเรื่องไหนเนี่ยมันดีที่สุด เขาก็เลยไม่ได้ช่วย ซึ่งจริงๆแล้วมัน ก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นว่าการช่วยเหลือเนี่ยจะต้องดีที่สุดนะครับ อาจจะช่วยเหลือในจุดที่ เป็นวิธีการที่อาจจะเหมาะสมในเวลานั้น ซึ่ง อันนี้เป็นปัญหาของนักตรรกะนะครับ ที่มักจะคิด ในการ หา solution ในการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เมื่อรู้จักกับนักตรรกะแล้วนะครับ ว่ามี man character อย่างไร แล้วก็จุดที่เป็นข้อ สังเกตหรือข้อที่ควรจะพัฒนาได้ครับ ก็เราสามารถที่จะพัฒนาได้โดยอันแรกเลยก็อาจจะต้อง ฝึกหมั่นเรียนรู้ในการ ยอมรับและก็ตอบสนองกับความรู้สึกของตัวเราเอง รวมทั้งความรู้สึกของคนอื่นนะครับ เนื่องจากนักตรรกะเนี่ยมักจะใช้เหตุและผล ในทุกๆเรื่องจนบางครั้งก็ละเลยต่อความรู้สึกแม้กระทั่งความรู้สึกของตัวเองนะครับ อันนี้ก็ควรที่จะหมั่นรู้สึกนะครับ เรียนรู้ในเรื่องของความรู้สึกให้เพิ่มมากขึ้นด้วย เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้รีแลกซ์บ้างนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากตลอดเวลา ก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถัดมาก็ควรที่จะเรียนรู้เรื่องวิธีการสื่อสาร และก็การแสดงความรู้สึกนะครับ ในแบบที่เข้าใจง่าย simple simple แล้วก็ชัดเจนนะครับ ไม่ต้องไปซับซ้อนอะไรมาก ไม่ต้องมามี logic อะไร มีตรรกะอะไรมากมายในการสื่อสารนะครับ ก็พูดกันตรงๆง่ายๆบ้าง ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ควรจะปรับปรุงนะครับ ถัดมาก็ควรจะฟังและก็ยอมรับความคิดเห็นจากผู้อื่นนะครับ รวมทั้งเปิดใจในการรับข้อมูลหรือวิธีการใหม่ๆจากผู้อื่นบ้างนะครับ เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยนักตรรกะเนี่ยอาจจะจมดิ่งอยู่กับความคิดของตัวเอง จน ไม่สามารถหาคำตอบหรือหาทางออกให้กับปัญหาหรือเรื่องต่างๆที่กำลังสงสัยอยู่ ซึ่งหากเราเนี่ยได้ฟังความเห็นจากคนอื่น มันอาจจะ เป็นเรื่องง่ายๆที่แบบเราน่าจะคิดออกตั้งนานแล้วแต่เราคิดไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเนี่ยฝึกฟังแล้วก็ยอมรับความเห็นจากผู้อื่นเนี่ยจะทำให้เราหาคำตอบได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ จะได้ไปหาคำตอบเรื่องอื่นต่อนะครับสำหรับนักตรรกะ ส่วนถัดมาก็ควรที่จะมีการจัดการเวลานะครับ แล้วก็ตั้งความสำคัญในงานต่างๆ หรือเรื่องต่างๆ ก็คือเราก็ควรที่จะฝึกมี priority นะครับ ในการทำเรื่องต่างๆ ว่าควรจะทำอันไหนก่อน อันไหนหลัง หรือว่าอันไหนไม่ควรทำเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ควรจะแบ่งเวลาให้ชัดเจนนะครับ ว่าเรื่องไหนที่เราเลือกแล้วว่าจะทำเนี่ย ก็เต็มที่กับมันในจุดจุดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเราลงไปอยู่กับเรื่องเหล่านั้นนานเกินไปจนเรื่องสำคัญเรื่องอื่นๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำนะครับ ก็จะทำให้เราพลาดอะไรหลายๆอย่างในชีวิต เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะฝึกในการจัดการเวลานะครับ อันนี้ที่ใส่มาเพราะว่าคนที่เป็นนักตรรกะมักจะใช้เวลาที่เยอะมากในการหาปัญหาหาการแก้ปัญหาสักเรื่องหนึ่ง ซึ่ง มันจะทำให้เขาเนี่ยจมดิ่งลงไปมากเกินไปจนไม่สามารถไปทำเรื่องอื่นได้นะครับ ผิดกับ type อื่นที่อาจจะไม่จำเป็นต้องหาคำตอบอะไรลึกขนาดนั้น อาจจะหาคำตอบที่เหมาะสมแล้วก็ไปจัดการเรื่องอื่นต่อได้ จนสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยก้าวหน้าหรือประสบความสำเร็จได้มากกว่าด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของอาชีพนะครับที่เหมาะสมกับนักตรรกะนะครับ หรือ Logician เนี่ยก็คือ ถ้านักตรรกะเนี่ยจะเป็นคนที่สนใจแล้วก็มักจะชอบงานที่ต้องใช้การคิดวิเคราะห์นะครับ แล้วก็มีการสำรวจหรือก็การแก้ปัญหานะครับ ชอบงานที่มีความท้าทาย และก็สำคัญเลยก็คือมีอิสระในการคิดแล้วก็สร้างสรรค์นะครับ ไม่ชอบตกอยู่ในกรอบ ก็งานที่เหมาะสมนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นนักวิทยาศาสตร์นะครับ โปรแกรมเมอร์ หรือเป็นวิศวกรนะครับ เป็นนักปรัชญา เป็นนักเขียนหรือนักวิจัยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ใช้ skill เนี่ยที่ของตัวเอง ทำในสิ่งที่ ตัวเองรักนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่เหมาะสมนะครับ ส่วนที่ควรจะพัฒนาต่อนะครับของนักตรรกะเนี่ย อันแรกเลยควรที่จะรับรู้นะครับถึงจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง นะครับ แล้วก็พยายามหาวิธีนะครับในการปรับปรุงหรือเพิ่มเติมนะครับ สร้างจุดแข็งตัวเองเนี่ยให้แข็งมากยิ่งขึ้น ส่วนจุดอ่อนเนี่ยก็พยายามหาวิธี ปิดจุดอ่อนของตัวเองเนี่ยให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยควรที่จะรับรู้ด้วย ส่วนถัดมาก็ฝึกปรับปรุงวิธีการและก็ทักษะในการสื่อสารนะครับ ให้ ง่ายตรงประเด็นไม่ต้องซับซ้อนนะครับ เพราะว่าการที่พูดซับซ้อนอะไรมากเนี่ยมันจะทำให้คนฟังเนี่ยเขาฟังไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะพูดอะไรง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องโลจิกมาจ๋าๆเยอะๆมากนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถคุยกับคนอื่นรู้เรื่องนะครับ แล้วก็สามารถพัฒนาอาชีพการงานของเราเนี่ยให้สามารถ ไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาก็ควรที่จะฝึกฝนการทำงานเป็นทีมนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อ โดย character เนี่ย ตัวนักตรรกะเองเนี่ยมักจะเป็นอะไรที่ชอบทำงานแบบลุยเดี่ยวทำคนเดียวนะครับ ไม่ฟังคนอื่น แล้วก็ไม่ได้คิดถึงว่าจริงๆแล้วคนอื่นเนี่ยก็สามารถช่วยเขาได้นะครับ การโยนไอเดียกับเพื่อนๆมานั่งคุยกันเนี่ยครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถประหยัดเวลาในการคิดได้นะครับ ในเรื่องต่างๆเนี่ย บางเรื่องเราอาจจะคิดมาตั้งนานแล้วเป็นชั่วโมงมันคิดไม่ออก แต่ว่าพอมานั่งคุยกับเพื่อนแค่ 5 นาที 10 นาทีเนี่ย เราก็สามารถได้ไอเดียหรือสิ่งใหม่ๆเนี่ยที่จะมาแก้โจทย์แก้ปัญหาตรงหน้าของเราได้ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะฝึกฝนทักษะการทำงานเป็นทีมนะครับ แล้วก็ ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย ถัดมาก็ จะเหมือนกับ personality growth นะครับ ก็คือเราควรที่จะเรียนรู้วิธีการจัดการเวลาให้มีประสิทธิภาพนะครับ มีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็หมั่นทบทวนความคืบหน้า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกๆอาชีพก็ต้องทำเช่นเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่าที่นักตรรกะต้องทำเป็นพิเศษเนี่ย เพราะว่ามักจะหลงอยู่กับเรื่องบางเรื่องมากจนเกินไปจนไม่ได้ถอยออกมามองภาพใหญ่ภาพรวม หรือว่ามามองเป้าหมายว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของเรื่องที่กำลังทำเนี่ยคืออะไรนะครับ เขาก็จะผิดพลาดตรงนั้นเนี่ยในการที่มีอีกงานหนึ่งหรือเปล่าที่เราต้องทำแต่เราไม่ได้ทำ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับนักตรรกะที่จะต้อง หมั่นฝึกตัวเองในเรื่องการจัดการเวลานะครับ ส่วนถัดมาเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ อันแรกจะเป็นความสัมพันธ์ของคู่รัก สำหรับนักตรรกะนะครับ จะเป็นคนที่ชอบเก็บตัวเงียบนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเก่งด้านการเข้าใจความรู้สึก เพราะฉะนั้นอันแรกเลยเนี่ย ฝึกเลยครับ เรื่องของการเปิดใจในการสื่อสารกับในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็ความคิดของเราเอง เราก็ควรที่จะพูดในสิ่งที่เรารู้สึกบ้างนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรที่มันใช้เหตุและผลมีตรรกะอะไรมากมายนะครับ การใช้ความรู้สึกในการคุยกันบ้างเนี่ย มันก็จะทำให้คู่ของเราอีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจในความเป็นเรามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เราควรที่จะเรียนรู้ในการยอมรับนะครับ แล้วก็เข้าใจมุมมองความรู้สึกของคนรักเราเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็พยายามให้เวลานะครับ แล้วก็ฝึกการฟังอย่างเข้าใจในความรู้สึกของคู่รัก ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นสิ่งที่นักตรรกะควรจะต้องทำนะครับ เพื่อที่จะรักษาความรักเนี่ยให้ยืนยาวไปได้นะครับ ส่วนถ้าคู่ของเรานะครับเป็นนักตรรกะเนี่ย อันแรกเลยคือต้องเข้าใจเขานะครับ ว่าเขาเป็นคนใช้ตรรกะในการตัดสินใจเรื่องต่างๆมากนะครับ โดยที่เราควรที่จะเคารพนะครับในความเป็นตัวเขา แล้วก็อาจจะเสนอแนวทางหรือสนับสนุนในเรื่องที่เขากำลังทำนะครับ ให้ไอเดียใหม่ๆเขาบ้าง พูดคุยกับเขาบ้าง เป็นกำลังใจให้เขาบ้าง อันนี้ก็จะทำให้นักตรรกะเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามีคนมาเติมเต็มอยู่ข้างๆเขานะครับ แล้วก็ควรที่จะพูดคุยแล้วก็แสดงความรู้สึกของเรานะครับ ในรูปแบบที่ชัดเจนและก็ตรงไปตรงมา คือไม่จำเป็นต้องมาคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องไปใช้ตรรกะคุยกับเขา เพราะว่าเขาเป็นนักตรรกะ ซึ่งการแสดงความรู้สึกเนี่ย มันก็จะช่วยสอนให้เขาเนี่ยเข้าใจนะครับ ในเรื่องของความรู้สึก เพื่อที่ว่าเขาจะได้ฝึกแสดงความรู้สึกออกมาแบบเดียวกับที่เราเนี่ยคิดว่าเขาควรจะทำนะครับ อันนี้ก็ควรจะคุยกันตรงๆนะครับ ในเรื่องความรู้สึก ไม่ควรที่จะเฟกหรือไม่ควรที่จะใช้ตรรกะอะไรมากมายนะครับ เราก็ควรที่จะคุยให้เข้าใจกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยครับ ควรที่จะรับฟังแล้วก็คอยปลอบใจนะครับ หรือคอยให้กำลังใจเนี่ยแหละครับ ในวันที่ตัวนักตรรกะเองเนี่ยเกิดความเครียดสูงๆ หาคำตอบไม่ได้ คิดแล้วก็คิดไม่ออก อันนี้เราก็ควรที่จะคอยเป็นกำลังใจปลอบใจเขานะครับ อยู่ข้างๆเขา ให้เขารู้สึกว่าเขามีที่ที่ให้พักพิงนะครับ ทางจิตใจ อันนี้ก็สำคัญมากนะครับ สำหรับคนที่เป็นคู่รักของนักตรรกะ ถัดมานะครับจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนนะครับ สำหรับตัวนักตรรกะเองควรจะทำอย่างไรนะครับ อันแรกเลยควรที่ จะ ตั้งใจในการหาโอกาสนะครับ ในการไปเจอกับเพื่อนบ้าง ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยขลุกอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็จะมาบ่นทีหลังว่าเราไม่มีเพื่อนไม่มีคนสนใจอันนี้ไม่ได้ คือเนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ยมักจะจมดิ่งอยู่กับสิ่งที่เราเป็นเราคิดอยู่ตรงนั้นนะครับ โดยที่เราอาจจะคอมฟอร์ตมากกับการที่อยู่คนเดียว แต่จริงๆแล้วมนุษย์หรือว่า คนเราเนี่ยมักจะต้องการสังคมนะครับ เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ควรที่หมั่นจะไปเจอเพื่อนบ้างนะครับ สร้างโอกาสให้ตัวเองไปทำกิจกรรม ไปเตะบอล ไป วิ่ง ไปทำอะไรก็ได้นะครับ ที่ได้เจอเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เพื่อนเนี่ยไม่ลืมว่าเราเนี่ยยังอยู่กับเขานะครับ แล้วก็ถัดมาก็ฝึกฝนการรับรู้แล้วก็ตอบสนองต่อความรู้สึกของเพื่อนนะครับ อันนี้นี่ก็ คล้ายๆกันกับข้อที่แล้วนะครับ ก็คือเราควรที่จะ คุยอะไรแบบผ่อนคลายบ้าง ไม่จำเป็นต้องไปตรรกะกับมันทุกๆเรื่อง แม้แต่เรื่องกินข้าว แม้แต่เรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ปล่อยๆผ่านนะครับ เราอาจจะใช้ความรู้สึกในการคุยแล้วก็เข้าใจในความรู้สึกของเพื่อนเราบ้างนะครับ สุดท้ายก็ควรที่จะ ทำให้ได้ตามสัญญาและก็ข้อตกลงที่ทำกับเพื่อน ซึ่งข้อนี้ขยายความเลยคือนักตรรกะเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้าง เก็บตัวเงียบนะครับ แล้วก็มักจะมุ่งมั่นอยู่กับอะไรบางอย่าง จนบางทีเนี่ยเราคุยกับเพื่อนเราสัญญาอะไรไว้เนี่ย มันจะกลายเป็น priority รองนะครับ เราไปมองว่า priority หลักคือเรื่องของเรา ซึ่งจริงๆแล้วไม่ถูกต้องนะครับ การที่เราสัญญาอะไรกับใครสักคนเนี่ย เราก็ควรที่จะทำตามสัญญาหรือข้อตกลงตรงนั้นไว้ เพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นคนที่น่าเชื่อถือสำหรับเพื่อนเรานะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่ทำตามเนี่ยก็สักวันเราก็อาจจะเสียเพื่อนไปนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็สำคัญมากสำหรับนักตรรกะที่ควรจะสัญญาในเรื่องที่เราทำได้นะครับ แล้วก็ต้องทำตรงนั้นจริงๆจังๆให้ด้วย ในส่วนถัดมาถ้าเป็นเพื่อนเรานะครับที่มีความเป็นนักตรรกะเนี่ย เราควรที่จะไปสร้างโอกาสเช่นเดียวกันให้จะได้เจอกับเขาบ้างนะครับ ก็ดึงเขาออกมาจากความจมดิ่งอยู่กับตัวเองนะครับ ให้เขาออกมาผ่อนคลาย ให้เขาออกมาคลายเครียดบ้างนะครับ แล้วก็ในการตัดสินใจเรื่องต่างๆนะครับ อย่าไปบีบบังคับอะไรเขามากมายนะครับ เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ชอบการบีบบังคับ เขาชอบอิสระนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องตัดสินใจนะครับ ก็ลองปล่อยให้เขาคิดสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาคิดได้ค่อยถามเขาค่อยติดต่อเขาไปอีกทีนะครับ อันนี้ก็ จะทำให้เขารู้สึกคอมฟอร์ตไม่กดดันนะครับ แล้วก็บางเรื่องนะครับที่อาจจะต้องใช้ตรรกะเยอะๆเนี่ย เราอาจจะต้อง ลองหาเรื่องที่เราเนี่ยแม่นๆเก่งๆนะครับ เอาไปคุยกับนักตรรกะบ้าง เพื่อที่ว่านักตรรกะเนี่ยเขาจะได้แฮปปี้บ้างในบางเรื่องนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นหรอกครับที่เราจะต้องไปเอาใจอะไรให้เยอะขนาดนั้น คือเราก็ทำในจุดที่เราทำได้เนี่ยแหละครับ แต่ว่าให้เข้าใจตัวตนของเขาด้วยว่าตัวตนของนักตรรกะเนี่ยเขาอยากจะเปิดปากพูดเนี่ย ในเรื่องที่ ค่อนข้างมีตรรกะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองหาสมดุลนะครับในการทำกิจกรรมหรือในการพูดคุยหรือการติดต่อกันเนี่ยก็หาสมดุลนะครับในเรื่องพวกนี้ด้วย แล้วก็มันคอยช่วยกันดูแลนะครับ เนื่องจาก เราก็ มีเพื่อนนะครับ แล้วก็อยากรักษาเพื่อนกันไว้ทุกๆคนใช่ไหมล่ะครับ ถัดมาในส่วนความสัมพันธ์ของคุณพ่อคุณแม่นะครับ อันด้านบนก็จะเป็นกรณีที่ตัวเราเป็นนักตรรกะนะครับ ก็ เหมือนกับทุกๆคนเนี่ยแหละครับ เรา ก็ควรที่จะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย เข้าใจก่อนว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เขามีประสบการณ์แล้วก็มีมุมมองที่ไม่เหมือนกับเรานะครับ ถึงจะเป็นคน type เดียวกันหรือคนละ type กันก็ตามเนี่ย เราแน่นอนว่าเราก็ควรที่จะรับฟังแล้วก็เปิดรับกับประสบการณ์ เนื่องจากคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ย ก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะนะครับ เรื่องต่างๆเนี่ยเขาผ่านมาเยอะมาก ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรารู้หรือไม่เกี่ยวข้อง แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะให้คำแนะนำนะครับ ในเรื่องต่างๆกับเราได้ ถูกผิดยังไงเราไม่รู้ เราก็เก็บมาคิดก่อนนะครับ เหมาะสมกับเราหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ เราก็ต้องเก็บมาคิดนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มีความรักษาความสัมพันธ์นะครับ ที่ดีกับคุณพ่อคุณแม่ของเราไว้ แล้วก็หาเวลานะครับ ใช้ เวลาในการฟังความคิดความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่เช่นเดียวกันด้วยนะครับ แล้วก็พยายามเข้าใจใน เชิงลึกเป็นการฝึกนะครับ ฝึกให้นักตรรกะเนี่ยหลุดพ้นออกจากตรรกะอะไร ที่มีเหตุมีผลเยอะๆนะครับ มามองในมุมความรู้สึกบ้าง ซึ่งอันนี้ก็จะช่วย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณพ่อคุณแม่ของเราได้นะครับ แล้วก็หมั่นแสดงออกความรักออกมาบ้างนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านอย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งการแสดงออกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากนะครับสำหรับนักตรรกะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าเราไม่ไปคิดให้มันซับซ้อนมากมาย เราก็แค่ อยากแสดงความรัก อยากจะขอบคุณ อยากจะโทรหา อยากจะบอกรักคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องไปอีโก้อะไร เราสามารถทำได้เราก็ทำได้เลยนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ หากลูกของเราเนี่ยเป็นนักตรรกะ อันนี้เราจะทำยังไงดี นะครับ อันแรกเลยก็คือเราก็ให้เวลาเขาในการค้นหาตัวเขาเองนะครับ ว่าเขาเนี่ยชอบทำอะไร ชอบแบบไหน แล้วก็เคารพในการตัดสินใจนะครับ ในการตัดสินใจของเขาในการเลือก ในสิ่งที่เขารัก ในสิ่งที่เขาทำนะครับ สนับสนุนเขา นะครับ ถัดมาก็พยายามสนับสนุนให้เขาต่อยอดกับความเก่งของเขาไปด้วย ก็คือต่อยอดในการปลูกฝังความคิด ที่มีการใช้สมองในการคิดวิเคราะห์นะครับ และก็สำคัญที่สุดเลยคือการวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ย สุดท้ายแล้วมันต้องการ output มันต้องมีข้อสรุป ซึ่งเราก็ควรหมั่นที่จะคุยกับลูกของเรานะครับว่าโอเคเราคิดแบบนั้นแบบนี้ได้แล้ว แต่สุดท้ายเนี่ย สรุปว่าอย่างไรดี อันนี้เราคงจะต้องตั้งคำถามแบบนั้นนะครับ เพื่อให้ลูกของเราเนี่ยสามารถหลุดออกจากเรื่องต่างๆเนี่ยออกมาได้ ไม่งั้นเขาก็จะคิดวนไปวนมาคิดต่อไปต่อมาจนไม่มีข้อสรุป แล้วก็ไม่สามารถ go on move on ไปเรื่องอื่นๆเรื่องต่างๆต่อได้ เพราะนั้นอันนี้สำคัญมากของคุณพ่อคุณแม่นะครับ เรื่องต่างๆเนี่ยเอาให้เคลียร์ ลูกเราต้องมีข้อสรุปในทุกๆเรื่องนะครับ ควรจะชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ควรจะทำอย่างยิ่ง แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็เรื่องของการสื่อสารนะครับ ก็ควรที่จะสื่อสารอะไรกับเขาเนี่ยที่มันชัดเจน แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อที่ว่า เราจะได้ ให้เขาเนี่ยฝึกเหมือนกันนะครับ ในการที่เห็นเราว่าเราเนี่ยมีความชัดเจนในเรื่องต่างๆ เขาเองเนี่ย เนื่องจากคิดเยอะและจะไม่ค่อยชัดเจนกับเรื่องต่างๆ เขาควรที่จะได้รับการฝึกจากการเห็นความชัดเจนของเรานั่นเองนะครับ ครับสุดท้ายในภาพสรุปนะครับของนักตรรกะนะครับ หรือ Logician คนที่เป็นนักตรรกะนะครับ มักจะชอบคิดค้นนวัตกรรม หรือก็มีความอยาก มีความกระหายอยากรู้นะครับ อย่างไม่สิ้นสุด แล้วก็ชอบการตั้งคำถามกับเรื่องต่างๆ แล้วก็จะพยายามหาคำตอบกับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้ได้นะครับ ไม่ได้เนี่ยก็ไม่เลิกนะครับ แล้วก็มักจะเป็นคนที่มีจินตนาการสูง ชอบเก็บตัวนะครับ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่ แล้วก็แต่นะครับเขาจะเข้าสังคมเนี่ยเขาก็จะเลือกนะครับเข้ากับคนที่มีความคิดคล้ายๆกัน แล้วก็จะคุยไม่หยุดเลย เขาจะชอบแลกเปลี่ยนมาก ถ้าคนที่มีความคิดใกล้เคียงหรือคล้ายๆกับเขาเนี่ย เขาจะ ชอบมากๆ ซึ่งตัวเขาเองมุมมองเนี่ยอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่เงียบๆนิ่งๆ ไม่ค่อยช่วยเหลือใคร จริงๆแล้วตัวเขาก็มีมุมที่ ชอบช่วยเหลือคนนะครับ แต่เขาเนี่ยรู้วิธีการ เยอะมากในการช่วยเหลือ แต่การประมวลผลของเขาเนี่ย มันไม่สรุปออกมาว่าควรจะเลือกวิธีไหน เพราะไม่ได้ มีการประมวลผลว่าสิ่งไหนดีที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้นี่เป็นข้อที่ เราควรจะเข้าใจเขานะครับ อาจจะขอไอเดียอะไรจากเขามา เขาพูดมา 10 ไอเดีย เราก็เก็บมา แล้วก็ลองไปดูว่าเราจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาเป็นคนที่บางทีจะคิดมากนะครับ จนอาจจะไม่ได้ลงมือทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักตรรกะเองการที่เราคิดเยอะคิดมากเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่มันจะผิดเลยถ้าเราไม่ได้ลงมือทำ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้มีข้อสรุปที่มันชัดเจนนะครับ โอเคครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ในเรื่องของนักตรรกะนะครับ ว่ามีบุคลิกอย่างไร ซึ่งคลิปนี้ก็จะคงจะเป็นเพียงไกด์ไลน์หนึ่งนะครับ ที่ผมพยายามสรุปมาให้กับทุกๆคนนะครับ ได้รับฟังกัน ซึ่งหากท่านใดนะครับ ชื่นชอบในคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ ช่องของผมเนี่ย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ ใน เรื่อง Logic โทษทีครับ ในเรื่องของ personality 16 personality ของบุคคลถัดๆไปนะครับ แล้วก็ผมยังจะมีเรื่องที่เรียนรู้มานะครับ ในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็จะสามารถนำมาสรุปให้ทุกๆคนฟังนะครับ อย่างเข้าใจแล้วก็จะช่วยประหยัดเวลาให้กับทุกๆคนได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับฟังนะครับ มาจนจบคลิปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ